สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค พบกันอีกแล้วนะครับใน Open Box วันนี้เรามีสินค้ามาส่งอีกแล้วจากจีน นะครับ ยี่ห้อเดิมที่เรา เคยสั่งก็คือ Sougayinlang ติดใจ เพราะอะไรรู้ไหมราคามันถูกลูก ถูกแล้วก็ใช้งานได้จริง อันนี้ต้องบอกว่ามันโอเคสมราคา พอดีคันสปินหัก
เดี๋ยวไปเอาของให้ก่อนแกะ
เดี๋ยวก่อนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอยู่นี่แหละ ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวรอดูพร้อมป๊านะครับ ดูพร้อมกันนะ นี่นะครับ Sougayinlang ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะเป็นของจีนนะ เป็นคันเบ็ด ก็แกะเลยนะครับ คือที่ชอบคือว่าเขาก็ส่งจริง ส่งจริงคุณภาพพอใช้ได้ราคาไม่แพง ก็เลยสั่งเรื่อยๆนะฮะสั่งเรื่อยๆ อันนี้เป็นชิ้นที่รู้สึกว่าจาก Sougayinlang นี่เป็นชิ้นที่ 2 3แล้วนะ3แล้วใช้งานได้ ก็สมราคาเหมาะสมนะครับ ไม่แพงเกินไป ชิ้นหนึ่งตก100 200เท่านั้นเองนะฮะแล้วส่งจากจีนรวมค่าส่งแล้วก็ไม่แพง อันนี้255 บาทเป็นคันสปิน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันเป็นยังไงนะฮะ ผมก็เลือกธรรมดาธรรมดาไว้ตีเหยื่อปลอมนะครับ บางทีก็เอาไปตกปลาหมึกตก กุ้งตกอะไรอย่างเงี้ยสำหรับน้ำหนักไม่เกินสัก 2-3 โลนะฮะคิดไว้ว่าประมาณนั้นก็คงจะพอละ นะครับ มาดูฮะการ packaging ดีนะเป็น เขาเรียกอะไร bubble ใหญ่ๆเงี้ยเป็นซองพลาสติกนะฮะแล้วก็มี bubble sheet รองรับอีกอันนึง นะครับ เป็นกล่องด้วยเป็นไม่ใช่เป็นกล่องเป็น กันกระแทกนะกันกระแทกอีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีห่ออีกนี่จากจีนเห็นไหมฮะ โอ้โหแล้วก็นี่นะครับคัน เรามาดูกันก็เป็นคันที่สปรินไม่ใหญ่มากนะฮะสวยดีนะเนี่ยrange นะครับ 1.8 นะครับ 1.8 เมตรก็ประมาณ 6 ฟุตนะ power เป็น medium นะครับ line 62 ปอนด์นะครับ ก็ ใช้กับ N ประมาณ 6-12 ปอนด์นะครับ แล้วก็ มี ใช้ PE ก็ได้นะครับ ก็ไปทดเอาว่าใช้เบอร์อะไรนะ62 ก็ประมาณเบอร์ 1 เบอร์ 2 ก็ได้อยู่นะครับ นี่นะฮะ เป็นคัน ถ้าผมทำไม่ผิดนี่ กาไฟเนาะกาไฟ ก็ให้ตัวครับ ให้ตัวดีนะครับ เป็นคันปลาย medium นะ medium 62 เอ้ยไม่medium ครับ 62 นะครับ ถ้าต่ำกว่า 10 ลงมานี้ก็จะเป็น คัน light นะครับ หรือคันอ่อนมาก แล้วก็U light ก็จะต่ำลงไปอีกนะครับ อันนั้นก็ไว้ตกแบบ ตามแม่น้ำเล็กๆ ใช้เหยื่อเล็กๆ อันนี้ 6 ฟุตกำลังดีเลยนะครับ ไปยืนตีเหยื่อ แล้วก็การสปริงของมันเนี่ยช่วยในการรับน้ำหนักนะฮะ ช่วยผ่อนแรงตึงของเอ็นได้ด้วยนะครับมีการยืดหยุ่นที่ดีนะครับไกด์ โอเคเนาะไกด์ก็ใช้ได้นะครับเป็น ซิลิคอนนะฮะซิลิคอน blank ก็เป็นซิลิคอนนะครับเคลือบซิลิคอนหมดนะฮะ การเคลือบ blank ก็ใช้ได้นะครับ คันสวย ถ้าเปรียบเทียบกับราคาที่ผมเคยซื้อ300กว่าบาท เป็นกล็อกด้วยเนี่ยผมว่าอันนี้ถูกกว่าแล้วก็ดีกว่า แต่ต้องไปดูความคงทน เพิ่งหักไปอีกแล้วนะฮะแต่เราไม่โทษของเลยว่ามันไม่ดีเพราะว่าการหักของมันนะมันมีอุบัติเหตุ นะครับอุบัติเหตุทำให้หักนะการใช้งานมันก็ดีแล้วแหละคุ้มค่าละ300กว่าบาทอันนั้นก็คุ้มค่าอันนี้255เดี๋ยวลองไปใช้กันดูว่า จะเป็นยังไงนะครับถ้าตกปลาได้ก็จะรีวิวนะฮะ Sougayinlang Medium Power นะครับ ลาย62นะครับราคา255เดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์นะครับของสินค้าเนี่ยไว้ให้ข้างหลังนะครับเผื่อว่าทุกท่านจะเอาไปสั่ง ใช้ลองดูนะครับสำหรับการรีวิวเนี่ยมันเป็นการ Open Box คือเรายังไม่รู้คุณภาพสินค้าแต่เราดูเรื่องการขนส่งว่าขนส่งมาถึงไหมการสั่งโอเคไหม เสียเงินไปแล้วได้ของไหมอันนี้เป็นเรื่องเบื้องต้นก่อนนะฮะส่วนการไปใช้งานเนี่ยก็คือว่าเอาไปใช้งานจริงจังแล้วมันเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมขอดูไกด์นิดนึง ก็โอเคนะ รู้สึกว่ามีน้ำหนักที่พอดีพอดีถ้าไปใส่รอกประมาณสัก เบอร์ 1,000 นะครับก็กำลังดีนะเบอร์ 1,000 ก็ น่าจะอยู่แล้วแล้วก็ใส่เอ็นประมาณสัก10 ปอนด์ ผมว่า10 ปอนด์กำลังดีนะหรือ6 ปอนด์ก็ได้6 ปอนด์ไปเลยเจ๋งๆใช่ไหม เรา6 ปอนด์ไปเลยนะฮะ ลองดูดิว่า6 ปอนด์เนี่ยตกปลาได้ไหม อันเนี้ยการใช้สายเบอร์เล็ก มันหมายถึงเขาเรียกอะไรนะ ความชำนาญของผู้ตก นะครับถ้าสามารถใช้เบอร์เล็กแล้วเอาปลาอยู่แสดงว่าคุณมี ทักษะในการตกสูงแต่ถ้าใช้ สายเบอร์เล็กแล้วขาด ก็แสดงว่า ยังไม่เก่งยังไม่เก่ง ยิ่งเล็กยิ่งเก่งอ่ะผมให้อย่างนี้แล้วกันนะครับ แต่ใหญ่เนี่ยมันชัวร์มันได้ปลาชัวร์แต่ว่าการที่เราใช้เบอร์เล็กเนี่ยมันก็เป็นการท้าทาย นะท้าทายความสามารถก็นะฮะ ก็ดีนะสำหรับผมโอเคเลยก็สวยนะฮะพันพลาสติกมา นี่เราเอาออกได้นะเอาออกได้เราไม่ต้องใช้ก็ได้หรือจะพันไว้ก็ได้นะฮะกันมัน เป็นเชื้อรานะ เดี๋ยวดูขออีกนิดนึง มันยังไงเนี่ยอ๋อมันนี่ไง นี่นะข่ายอย่างนี้เลย แล้วก็ใส่เข้าไปอันนี้เดี๋ยวไปประกอบกับ น่าจะเป็น ชิมาโน่นะฮะ รอกชิมาโน่ตัวเล็กของผมนะ เอาไปใช้แบบสายเบอร์เล็กๆตกปลาเล็กๆนะฮะไซส์ประมาณไม่เกิน2โล ก็ถือว่าเก่งแล้ว นะเก่งแล้วแต่ไม่เคยได้เกินโลเลย เนาะ สำหรับวันนี้นะครับผมกับลิชานะลูกสาว ชอบตกปลาเหมือนกัน กำลังสอนเขาเรื่องการใช้ชีวิตแบบ survive นะฮะให้รู้จักเรียนรู้การหาอาหาร เราตกปลาเพื่อกินใช่ไหม
ความไม่ใช่ตกปลาเล่นๆให้เขาเจ็บตายไป
นะ เราเอามากินนะเรามากินแล้วก็เป็นทักษะการฝึกชีวิตนะฮะให้อยู่ ได้ กับสถานการณ์แบบนี้นะครับโอ้โหตอนนี้ยิ่งน้ำท่วมด้วย มันต้องตกปลาอย่างเดียวแล้วแหละถ้าไม่ตกปลาไม่รอดนะ หมูเหมือแพงไก่ก็แพงนะ ยังไงไหนลองบอกเลย
มีอะไรจะบอกค่ะ
ว่า
วันนั้นเราอะไปตกปลาได้มาเยอะเลยสังกวาส ที่
ที่คลองแล้วพีพัฒน์
ใช่แล้วก็อีกที่หนึ่งปลาตัวใหญ่มาก
เรามากิน ที่ไหน
ตาหนูตกได้บ้านยาทวด
โอ้ บะยาทวนก็เอามากินนะครับเอามาทำแกงส้ม แล้วมามีทำอะไรกินอีก
ปลานึ่ง
ปลานึ่งอันนั้น ปลาสวายนึ่งซีอิ๊ว นะฮะโอ้โห คือเรียกว่ามาทำได้หลายเมนูมาก จากฝีมือการตกนะครับใช้การตกเป็นหลักนะครับเราจะใช้การตกเป็นหลักเราไม่ได้แบบ ออกหว่านแห อวน ช็อตหม้ออะไรนี้ผมจะไม่กินปลาจากการจับแบบนั้นนะฮะกิน
การจับแบบนรก
อะไรเงี้ยคือเราใช้วิธีการตก1ต่อ1ไปนะ1ต่อ1คือว่าถ้ามันกินเราก็กินตัวเดียว2ตัวพอนะพอประทังชีวิต แล้วก็ไปตกใหม่ใช่ไหม
ใช่
ใช้เวลาครึ่งวันในการตกปลาแล้วก็เลี้ยงชีวิตนะฮะ ก็ได้อาหารกลับมาก็เพียงพอนะครับก็เป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้มัน คุ้มค่าและไม่ทำลายล้าง นะครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้ด้วยแล้วกินปลาที่มันได้ขนาดจริงๆตัวเล็กเราปล่อย เราไม่เอาตัวเล็กเราปล่อยให้มันโต กินที่มัน สืบพันธุ์ไปแล้ววางไข่แล้วเราค่อยกินมันได้นะครับเป็นวัฏจักรวันหนึ่ง เราสองคนก็ต้องเป็นอาหารของปลานะครับต้องยอมรับตรงจุดนี้ว่าวันหนึ่งเราก็กลับไปเป็นอาหารเขาเหมือนกัน นะผัดกันถูกไหมวนเวียนวนเวียนวัฏจักรวนเวียน
ผัดกันใช่ เพราะว่าเรากินเขาแล้วเราต้องตอบแทนด้วยการให้เขามากินเราแทน
นี่นะฮะถูกต้องนะฮะมันจะมีอะไรมากินเราต่อเป็นเขาเรียกว่า ฟู้ดเว็บนะ web chain นะเป็นห่วงโซ่อาหารที่ ใช้ชีวิตร่วมกันทั้งหมดนะบนโลกใบนี้เรากินเขาเขาก็กินเราเป็นอาหารต่อเนื่องไปเป็นวัฏจักรต้องทำใจ นะครับต้องทำใจ
ก็เช่นเราตายเรากลายเป็นซากอะไรก็ไม่รู้หนอนก็มากินอยู่ดีปลาก็มากินอยู่ดี
ถูกต้องถูกต้องยังไงเราต้องถูกกินจากแบคทีเรียไวรัสหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องเข้าใจวัฏจักรนี้ถ้าเข้าใจแล้วก็ไม่มีความกังวลอะไรใช่ไหม
ใช่
สบายสบายนะฮะโอเคสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับ Sougayinlang นะครับราคา255 บาทไม่แพงเลย
สวัสดีค่ะ